สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบหก ธันวาคมครับ เก้าโมงกว่าจะสิบโมงแล้วครับเด็กชาย นี่ครับ เด็กชายบิงโกหลับสบายเลยครับ เด็กชายบิงโกนี่ครับที่นอนเขา มันมันเป็นเตียงสองชั้นนี่ของพ่อเขานอนอยู่ข้างล่างนะครับพ่อ อันนี้ของลูกครับ หลับสบายเลยครับ นี่ครับ คราวนี้จะวัดใจกันเลยนะครับ วัดใจว่าอ่าตอนนี้กำลังหลับอยู่ นะครับ น้องบิงโกนะครับกำลังหลับอยู่เลยนะครับดูนะครับ คราวนี้จะสอบถามนะครับจากความรู้สึกเขา ถ้ายกมือเขาขึ้นนะครับ นะครับแล้วก็ ถามว่า รักพ่อเขาไหมนะครับ คำตอบอยู่ที่ภาษามือนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ถ้าบิงโกรักพ่อนะครับ ดูที่มือเขานะครับจะนับหนึ่งสองสามนะครับถ้าไม่รักมือเขาจะหล่นลงมานะครับ ถ้ารักก็จะเห็นตามภาพนี้เลยนะครับนี่หลับสนิทอยู่เลยนะครับ นับหนึ่ง สอง สามบิงโกรักพ่อไหมครับ จุ๊บเห็นไหมครับเห็นไหมครับดูสิครับโอ้โห เห็นไหมครับนี่แหละครับ หลับสบายแล้วครับหลับสนิทอยู่นะครับนี่ครับ มันเหมือนมีพลังงานบางอย่างนะครับซึ่งมันเข้าไปอยู่ใน ในตัวเขาในมือเขานะครับ นี่ครับที่เห็นนะครับ ครับสวัสดีครับ